ทุกคนคะ
ใหม่ดู Oppa Thuchy พร้อมกัน ใหม่ ใหม่ดู Oppa Thuchy พร้อมกันได้แล้ว สวัสดีครับผมคุณหนุ่มทัชชี่นะครับวันนี้ก็มากับคุณหญิงหนึ่งอยู่แล้วนะฮะอันนี้ที่เรามาเข้าไปแล้วนะคนคือ อี พี หนึ่งใช่ไหมมันคือตึกร้างนะครับทุกคน
ของทุกอย่างจริงๆนะคะ สร้างไว้เกือบจะเสร็จแล้วเว้ยทุกคน แล้วก็โดนขโมยหมดเลย
ใช่ ก็คือ
อืมพวก
คือตรงเนี้ย ขาวๆเนี่ยว่างนะข้างในอ่ะเห็นปะ
เคยบินเต็มเลยทุกคน มันล้างมานานมากแล้วอ่ะ
ใช่จะเล่าคร่าวๆแล้วกันว่าตึกนี้มันน่ากลัวยังไงบ้าง
อืม
คือวันนั้นอ่ะพอดีว่าเรามาดูโรยที่นี่นะแล้วบังเอิญเจอเจ้าของตึกพอดี
บังเอิญมาก
บังเอิญมากเขาบอกเขาแทบไม่เข้ามานะแต่บังเอิญวันนั้นเขามาเขาบอกเราว่าที่เนี่ยไม่มีอะไรไม่ต้องกลัวแต่ว่า
ใช่ เขาได้นำพระมาครอบ
ใช่
สวดครอบกันผีไว้แล้ว
ใช่แล้วก็มีสวดมนต์ทุกวันเพื่อตึกนี้ ผมก็เลยงงกับคำตอบของเขาเหมือนกันนะว่าหมอไม่ต้องกลัวแต่สวดไปหมดแล้วและอย่างหนึ่งเขาบอกเขาว่าเคยจ้างผู้ดูแลที่นี่มา
ขนลุกเลย ใช่
แต่ว่าผู้ดูแลเหมือนตาย
แล้วก็
ระหว่างที่ดูแลที่นี่
เขาบอกว่าถ้าเราอ่ะได้ขึ้นมาบนนี้แล้วอ่ะจะรู้สึกอยากอยู่ที่นี่
ใช่
อืม
นี่คือเล่าคร่าวๆนะถ้าใครอยากดูประวัติแท้ๆก็ไปดูจาก
ขนลุกเลย
อี พี หนึ่งนะ
ตลอดทางที่เราเดินถึงมาชั้นนี้นะคะทุกคนมีเหตุการณ์แปลกๆตลอดทางต้องไปดูที่ อี พี หนึ่งทุกคน
ใช่
น่ากลัวมาก เครื่องทุกอย่างของเราพังหมดเลยอ่ะ
ใช่วันนั้นอะที่เราก็จบ อี พี หนึ่งเท่านั้นอะเพราะว่าเครื่องมันพังหมดเลยครับทุกคนไฟเฟยอยู่ดีก็พังแบตหมดแบบงงมากจำไว้นะเผื่อใครจะซื้อออนเริ่ม โอ้ยไม่ฉายเนี่ย
แล้วเสียงเสียงผู้หญิงกรี๊ดหลอนมากไม่ไหวจริงๆทุกคน
แต่รอบเนี้ย ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
เชี่ยเชี่ยมึงได้ยินไหมกูวะ
ได้ยินคนกรี๊ดตอนนี้
มี แต่รอบเนี้ยเรามาพร้อมอุปกรณ์ที่เทสมาทุกอย่างคิดว่าน่าจะเอาอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่เหลือกันครับคนสี่ถึงหก
อืม
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย นะครับทุกคนตอนนี้เรากำลังมาเทสที่ชั้นสามนะฮะเฮ้ยน้ำน้ำท่วมมะเนี่ย
น้ำแฉะ
อ๋อเหยียบ โหเศษระวังนะใส่รองเท้าบูทด้วยนะไม่เป็นไร
ทุกคนคะคือ พวก เดินตึกร้างมันอันตรายมากมันมีพวกเศษแก้วเศษอะไรเงี้ยเยอะมากเลยนะทุกคน อันนี้ไม่รู้มีคนอยู่ไหมอะเราตะโกนก่อนไหม
เออ
มีใครอยู่ไหมคะมีคนอยู่ไหมคะ คนนะคะ มีไหมคะ
มีคนอยู่ไหมครับ
ถ้ามีถ่ายคลิปนะคะ
ถ่ายรายการอยู่นะครับ ถ้ามีบอกด้วยนะครับ
นี่เราขึ้นมาห้องสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดแล้วนะคะทุกคนก็คือชั้นสี่ของมัน
อี เอ็ม เอฟ เป็นไงบ้างครับ
นี่ไม่ได้เป็นหนึ่ง
ห้องนี้ผมรู้สึกไม่รู้สึกอะไรนะทุกคน คิดว่าน่าจะไม่ไม่มีนะ เดี๋ยวห้องต่อไปดีกว่า
ค่อนข้างจะเป็นแพทเทิร์นเลยนะคะทุกคน
อี เอ็ม เอฟ เป็นไง
เป็นหนึ่ง
ปกติเลยเหรอ
ใช่ชั้นนี้ดูแบบ
แต่ชั้นนี้
นิ่งสงบ
feeling อะ รู้สึกว่าต่างจากชั้นข้างล่างเยอะมากมันไม่มีความอึดอัดเหมือนข้างล่างนะทุกคนแปลกเหมือนกันนะซึ่งบังเอิญมากที่แบบตรงกับที่เขาบอกนะครับเขาบอกให้มาดูเช็คชั้นสองชั้นสาม เขาว่ามันแบบชาวบ้านบอกว่ามีแต่เมื่อกี้ผมได้มีโอกาสไปคุยกับเขาเรียกว่าอะไรลุงลุงตรงข้างนะถามว่าที่นี่มีอะไรไหม เขาบอกไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เขาไปแล้วเขาว่าก่อนมีแต่ว่าไปแล้ว
เฮ้ย
เขาว่าไปกับแสงสี
คืออะไรไม่เข้าใจ
ไม่รู้เขาบอกเขาไปกับแสงสีแล้ว เขาพูดเงี้ย รู้ครับตอนเรามาหาเนี่ยเราจะใส่แมสนะเพราะว่ากันไว้ก่อนนะเพราะว่าฝุ่นกับเชื้อราที่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าสูดเข้าไปอาจจะไม่ดีนะ
อ่าเจ้าของเขาบอกว่าเนี่ยเขาว่าได้แบบว่าใส่พวกเฟอร์นิเจอร์อะไปหลายห้องแล้วนะทุกคนพอมันร้างอะก็มีคนมาขโมยของจนเขาคิดว่าเขาไม่ทำแล้วทุกคน
ไม่เจออะไรนะครับไม่มีอะไรเลย มีขี้หมาก้อนนึง
ดูสดอยู่เลยอะ
ขี้
ทำไมมันมีใบไม้มากองกองกันเป็นกลุ่ม
อีเมฟไม่ขึ้นเลยเหรอพี่
ๆไม่ขึ้นเลยพี่
แล้วทุกคนตรงนี้มีรอยร่องรอยนะ เพราะเหมือนมีคนมาอยู่เหมือนกันปะ
เออ
หรือหมาวิ่งมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ได้ยินปะ
นี่
เสียงเหมือนกระจกแบบลั่นเลยทุกคนไม้กระจกลั่น
นิ่งมาก
อี เอ็ม เอฟ แทบไม่มีนะฮะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าคราวที่เรามาตรงชั้นสองชั้นสามมันมีบางห้องเท่านั้นที่แบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
โห สามสี่ใช่ทุกคน
ใช่ คราวแล้วมีเสียงผู้หญิงกรี๊ดอ่ะ
ใช่แต่ชั้นนี้คือนิ่งจริง
แล้วก็เขาหรือว่าเขาอยู่เป็นชั้นเหรอ น้ำหนึ่งเข้าไปก่อนปะ ห้องเนี้ย
ช่องอื่นของผู้ชายนำ <laughs> ช่องนี้ผู้หญิงนำนะทุกคน
ไม่ฉันต้องถือไฟข้างหลังไหมเฮ้ย ห้องนี้แปลกๆข้างบนดูพื้นดิ ถ้ามันมีจุดดำๆเต็มไปหมดเลยวะ
ค้างคาวขี้ปะ
อุ้ย อุ้ยเห็นด้วย อุ้ยดำขนาดนั้นคืออะไรวะ
โอ้คืออะไรวะ
ไม่แปลกนะ
แล้วลองส่องไปข้างหลัง
มันเหมือน
เจออะไรไหม
ไม่เจอ
กระจกอีกแล้วอ่ะตู้กระจกอ่ะ
เออ น้ำหนึ่ง
อะไร
โอ้ my god
ทำไมหรอ
เมื่อกี้นะครับทุกคนผมแพนกล้องออกมาหาหนึ่งอ่ะ มีเงา โมชั่นจับได้ตรงนี้นะฮะ ตรงเสานี้เลยเสาประตูนี้
ตอนแรกเขารู้สึกแบบวุบวุบอยู่ตรงนั้นนิดนึง
ใช่ไหม
อืม
คือมันขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะผมแล้วก็ดับไปนะฮะ
ใช่ทุกคนแต่ทีทีเดียวกับเขาเมื่อกี้เลยอ่ะ
เป็นคนแบบว่า ไม่แน่ใจว่าเขาแบบ เหมือนผูกคอหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้อะแต่ว่ารู้แค่อยู่ตรงหัวมุมบนอะแต่แค่อัดได้ครับผมเดี๋ยวให้คนตัดตัดมาดูนะ อะไร
มันโดนมือเขาอ่ะ จริงจัง
ไหน
มันตกลงมาจากข้างบนฟ้า โอ๊ยไม่ใช่เขาเขา มาดูว่าจิ้งจกแล้วก็ผีกัน
ก็เมื่อกี้นะครับที่เราเจอ motion sensor ห้องนี้ได้นะฮะเราจะลองใช้วิทยุ อี เอ็ม เอฟ คุยครับผม ห้องนี้มีดวงวิญญาณสถิตอยู่หรือเปล่าครับ ห้องนี้มีดวงวิญญาณสถิตอยู่หรือเปล่าครับ ไม่น่ามีนะจริงผมว่าไม่น่ามีนะคนหรือว่าเครื่องอาจจะรวนก็ได้นะครับเมื่อกี้เพราะมันขึ้นตรงเนี้ย
ลอง
แต่เราลองถามแล้วก็ไม่ตอบนะ
ลองถามคำถามอื่นดูไหม
มีใครอยู่ตรงช่วงเสาประตูนี้หรือเปล่าครับ ผมว่าไม่มีอ่ะทุกคนหรือว่าคือไม่รู้นะว่าเครื่องมันรวนหรือว่าจริงๆแล้วพลังงานเขาอาจจะน้อยเกินกว่าที่จะสื่อสารตรงนี้ก็ได้
อืม ใช่
แต่ก็อาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ตรงมุมนี้ ก็เป็นได้ครับ ไป มืดมากแล้วมองอะไรไม่เห็นเลย
ตรงนี้เป็นทางหนีไฟของตึกนะทุกคนค่อนข้างเล็กอยู่เหมือนกัน
มีอะไรมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
โอ้
มีอะไรปะ
มีบันได
มีอะไร ฮะ
มีบันได
เดี๋ยวมาให้ค่าเลยครับ
ดีมากลูก โอ้มืดมาก
ข้างเดินระวัง
มันได้มันชันมากเลยอ่ะ
แล้วแกไฟฉายมาทำไมแกไม่ส่องพื้นแกส่องข้างบนทำไมอ่ะ อันนี้อันตรายนะชั้นนี้อันตรายนะเราไม่ควรเข้าไปข้างในเนาะ
โอ้โห
อย่าเข้าดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันถล่มอ่ะแต่ อี เอ็ม เอฟ ไม่มีอะไรขึ้นเลยทุกคน ผมคอยถึงให้เฮ้ย
ฮะ
เมื่อกี้กระพริบสอง แป๊บเดียวสงสัยรวนอ๋อคือเมื่อกี้เหมือนกับว่าเขาทำฝ้าไว้แล้วไงทุกคนนะดูดิ เห็นปะ ว่าเขาเริ่มทำฝ้าแล้วแต่คงทำไม่เสร็จแล้วก็เลยหยุดทำก่อนอย่างที่เจ้าของเขาบอกป่ะ
อืม
อันนี้คือยังไม่ทำฝ้าจะเป็นอย่างนี้นะจะเป็นแบบเนี่ยคือปูน โปนโปน
มันเปื่อย
เออเปิดเปิด เออ
โอ้โหฉันนี้โหดมาก
เอามากระจกนะนี่กระจกนะ
โอเค
ตรงนี้มันสุดๆอะ น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง
ครับ
เมื่อกี้ขึ้นเป็นสีเหลืองครับเลเวลสี่ แล้วก็ชั้นชั้นเนี่ยคือผมไม่อยากเข้าทุกห้องนะทุกคนอ่ะอย่างดูมันพอมาดูนี่ดิ
มันสาย
เห็นว่ามันอันตรายนะผมว่าค่อนข้างอันตรายด้วยข้างในนั้นอ่ะคือรอยถล่มที่มันออกมาเรื่อยๆอ่ะ อันนี้ อี เอฟ ก็แบบกระดิกนิดหน่อยนะคือไม่เหมือนชั้นสองชั้นสามที่เรามาคราวแล้วเลย
ไม่นะเขาเห็นนะนะ
เห็นไร เฮ้ยหนู ก็เมื่อกี้คือหนูตายจริงด้วยทุกคน วิ่งตายนานด้วยแล้วเนี่ย เฮ้ย ระวังนะกระจกกระจกเยอะนะเดินระวังนะ
สัตว์มันมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยวะ
นั่นแล้วประเด็นคือทำไมหนูถึงไม่นอนตายตรงนั้นได้
อืม
ปกติหนูมันไม่น่าจะตายมันหาทางรอดไปทางอื่นอยู่แล้วแหละ
ใช่ทุกคน
แปลกว่ะหรือโดน
ช่วยวิทยุไหมคะเมื่อกี้มันพูด
อ้าวเหรอ
ก่อนที่พี่เดินเข้ามา
อันนี้ขึ้นเหรอ
ขึ้นขึ้นตรงไหน
ขึ้นตรงไหน
ขึ้นตรงนี้แล้วก็มีแบบหนึ่งข้างๆห้อง นี่ นี่
ตรงไหนไหนไหนอย่างเงี้ยขอดู อ๋อทุกคน ขึ้นตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ ลองเลยนะแต่ไม่มีนะ เอ้า เสียงไม่ติด เสียงไม่ติด
เอ้า
เฮ้ยเสียงเสียงโคตรเบาเดี๋ยวนี้เปิดสุดแล้วนะสามสิบเนี่ย เอาฟังดีๆข้างในมี
มี
เฮ้ย
ไม่ไปเลยอ่ะพี่
ฮะ
ไม่ไปเลย จริงเหรอใช่
อยู่ที่เดิมเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นสามเมื่อกี้มันเป็นสาม
เฮ้ยบังนะไฟไฟไม่ใช่ไฟบัง อี เอฟ
ไม่พูดว่าอะไรอ่ะ เก้าเก้าเก้าอะไร ไม่มีเสียง โอ้ ไม่หรอ
เฮ้ย ติดแล้ว
ห้องนี้มีดวงวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับ ห้องนี้มีดวงวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับ
มี
มีเสียงผู้ชายแก่ๆเสียงผู้ชายแก่ๆนะครับทุกคน
เป็นเสียงผู้ชาย
คุณรู้สึกทรมานหรือเปล่าครับที่อยู่ที่นี่ คุณทรมานหรือเปล่าครับที่อยู่ที่นี่ มาก
มากปะ
มากมากมากอะไรวะฟังไม่ออกมากเหรอ
ทำไมมาอยู่ห้องนี้คะ
อุ้ยอยู่ตอบว่าอยู่เลย ถามว่าทำไมอยู่ห้องนี้ตอบเขาตอบว่าอยู่แบบรีบเลยเสียงผู้ชายเหมือนคนเดิมด้วย ใช่ปะรู้สึกเหมือนกันปะ
ใจเต้นเลยอ่ะคุณ
เขายังยังไม่ไปเลยตอนเนี้ย
คุณโกรธหรือเปล่าครับที่พวกเรามาถ่ายที่นี่
ไม่
ไม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชั้นนี้มีดวงวิญญาณกี่ดวงคะ สี่แปดปะ
ตอนแรกได้ยินเป็นสิบแล้วก็มีอีกคำหนึ่งว่าสี่แปดสี่แปดสี่แปดอะไร
สี่แปด
สี่แปด สี่แปด
ใช่อะปอขนลุกเลย
ตอนนี้ก็ยังอยู่อีกวะ
อยู่
อุ้ย
จริงเหรอ
โอเค โทษนะครับ แล้วเราก็เลือกถูกห้องนะทุกคนแบบ ไม่รู้อะไรโดนใจแต่รู้สึกแบบอยากมันต้องลองไปห้องเนี้ยฮะ เฮ้ยทุกคนไอ้พวกตรงพื้นมันคือขี้หนูหมดเลยนี่หว่า
จริงเหรอ
ใช่ป่ะเม็ดอย่างเงี้ยมันขี้หนูนะ
ใช่ว่าหนูมันเยอะมากเลยอะชั้นเนี้ย
เพราะว่านี่ขี้หนูหมดเลยเนี่ย
มันจะที่ราคาด้วยก็ได้
เที่ยงข่าวอ่ะ เออ แล้วหมาก็มาห่ออะไรตอนนี้ อะไรนี่ ไอ้เชี่ย ใครพูด ใครเปิด
หนูจะเปิดได้ไงหนูถืออันนี้
มึงเหรอ
อย่าเปิดเป็นหลอน
มึงได้ยินไหมเนี่ย มึงได้ยินใช่ไหม
ไม่ยิน ห้ามวิ่งพี่
เออห้ามวิ่งนะอันตรายมึงได้ยินเสียงมาจากตรงไหน
ใช่ ห้องเนี้ย
ตัดกล้องมา พร้อมกูพร้อมกู ไอ้เหี้ยมึง ไอ้เวรนี่มันเปิดเพลง โอ้ยเชี่ยก็ตกใจหมด กูว่าแล้วทำไมเสียงมันแบบ
เหมือนเป็นซาว
มัน ใช่มันมีเสียงน้อยเข้ามาในตอนคนพูดไอ้เวรมันก็เยอะ
อุ้ย
ไปแล้วครับ
ไปหรอ อยากเงินเดือนแม่งเลยไอ้นี่
โอ้ my god เจออีกแล้ว
อะไร อุ้ย ที่นี่มันน่ากลัวอย่างทุกคนแบบทำไมชั้นชั้นเนี่ยมีอะไรตายเต็มไปหมดเลยอะ
อืม ถ้ามันเหมือนจะร่วงลงมาตลอดเลยอะ
เราอย่าอยู่ตรงในนั้นมากกว่ากลัวฝ้ามันถล่มเนาะ
อืม
ถ้าเดี๋ยวเราผมจะลองใช้วิทยุตรงมุมนี้เลยแล้วกันครับห้องนี้มีดวงวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับ ไม่อยู่ปะ
ใช่
พี่
ในห้องน้ำ
อยู่ค่ะตรงเสาดำเลย
เสาเหรอ
หน้าห้องน้ำครับ
ใช่
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ตอนนี้ไปแล้ว แวบมาสองรอบ
ห้องนี้มีดวงวิญญาณอยู่กี่ดวงครับ แปดเหรอ เหรอห้องนี้มีดวงวิญญาณอยู่กี่ดวงครับ สี่
สี่
สี่นะ ผมว่าขอโทษครับขอโทษครับเมื่อกี้ได้ยินปะ
นี่นี่นี่
ขึ้นอยู่
ขึ้นเหรอ
ขึ้นละ
หน้าห้องน้ำ
เฮ้ย
แต่รอบนี้นาน
อ๋ออยู่ตรงเสาห้องน้ำไม่เลย
ยังยังอยู่เลยพี่
ชั้นนี้คือเราเจอดวงวิญญาณประมาณสองดวง
เจอเป็นจุดอะประมาณสองจุดนะแต่ที่จุดแรกบอกมีสี่สิบแปดแต่เนี้ยเขาบอกว่ามีสี่ และเป็นห้องที่แบบว่าที่เราถามแล้วเจออะคือห้องที่แบบว่า motion จับได้เท่านั้นด้วยนะทุกคนใช่ปะ ห้องอื่นที่ motion จับไม่ได้คือเราก็เราพยายามคุยอะมันไม่ขึ้นเห็นไหมทุกคนมันไม่ขึ้นจริงๆนะ
อืม
แปลกมากแล้วเมื่อกี้ค่อนข้างหลอนอยู่คือเหมือนว่าเขาส่งเสียงด้วยอะ ใช่แบบดังเหมือนเสียงอะไรสักอย่างตอนเราแบบชี้เขาอะ
ใช่
ดวงวิญญาณที่นี่โกรธเราหรือเปล่าครับที่มาถ่ายคลิปวันนี้ โกรธพวกเราหรือเปล่าครับที่มาถ่ายรายการวันนี้
โกรธอะ
สุด
ใช่เหรอ
เดี๋ยวพวกเราอุทิศส่วนกุศลให้นะครับขอโทษด้วยนะครับหายโกรธนะครับ ดีมาก โอเคก็ทุกคนนะครับเดี๋ยวเรา <laughs> ถ่ายเสร็จแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาหน่อยนะฮะโอเคทุกคนก็วันนี้นะครับเราทำครบทั้งตึกนะเมื่อกี้ไปดูดาดฟ้าคือมันขึ้นได้นะคุณแต่ว่ามัน
ได้เลย อืม มันเสียงร่วงแล้วทุกคน
ใช่ผมว่ามันเสี่ยงเพราะดูดิ เนี่ยเห็นปะ อันนี้เขียนอะไรฮะบีลอย หน้า ยศ
มีรอยน้ำหยด
เอามีรอยน้ำ ผมว่ามันยังแบบไม่สมบูรณ์อ่ะกลัวเราเดินเดินแล้วมันจะถล่มนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราอย่าไปแล้วกันเพราะจุดแค่นี้พอ วันนี้ก็ถือว่าเจอค่อนข้างเยอะก็โหดโหดทั้งนั้นถึงแม้ อี พี หนึ่งจะแบบน่ากลัวนี้แต่นี่คือแบบโหดนะ
จริง
น่ากลัวจริงๆครับผมก็
ชั้นนี้โหดมากทุกคน
ใช่ ไม่
ทัดดู
เพราะเมื่อกี้เขาตอบเราไง ไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้แล้วตรงนี้ แล้วเจอกันกับคุณทัชชี่ ชา
ที่กลับหมายถึงว่ามีแค่เขาทัดแล้วก็
ทีมงานเท่านั้นนะครับ
ทีมงานกันสี่คนนะคะ
ไปครับ